หลังจากเต้ากันตกลงกันว่าเฮาสิไปหน้าฮ้านหมอลำแม่นบ่บาดนี้เฮาก็สิไปมองจอรถบาดนี้ระว่างไปแม่นบ่แม่ยายไอ้มุ้ยเจยได้นี่ <laughs> มาพอเกือบสกอร์ผู้ใดผู้หญิงจอดไว้มองลานจอดรถบิ๊กฟูดแหมแล้วบัดที่นี่แม่ยายวางไหนฮู้บ่ผู้ใดมาจอดไว้นี่เอาเอาเฮาเอาว่าซั่นว่ากูบ่อยากใส่เกิบส้นสูงเต้นหน้าฮ้านพอดีว่าซั่นว่าไปไปเฝ้าเอาเจ้าของเขาสิมาเห็นว่าซั่น <laughs> สร้างตำนานค่ะแล้วตำนานของเราก็ยังไม่จบเด้อนี่ค่ะรถหมู่ฉันรถบักลาพาแซบนั่นล่ะยาริสเจ็ดที่นั่งได้นี่ยิงเอ้ยรถคันน้อยๆพวกเธอคิดเบิ่งว่ารถเก๋งยาริสพวกฉันนั่งไปประมาณเก้าคนเก้าคนสิบคนพุ่นน่ะเอายาริสเก้าที่นั่งสิบที่นั่งเด้อนี่เด้อกระโปรงหลังก็สิเป็นวูดดี้ชาแนลแล้วก็อีเจยนั่นล่ะนั่งทั้งหลังนั่นน่ะ <laughs> เพิ่นสิเป็นลมเพิ่นวางในหูบ่เปิดแอร์จนสูดแอร์มันบ่มาฮอดว่าซั่นว่าคิดเบิ่งว่าจังหวะยางลงรถน่ะลังรวยๆลงน้อยยิงเอ้ยคือแบบว่าปกติรถคันนี้มันก็สินั่งได้เต็มที่ประมาณสี่คนบ่เกินห้าคนแม่นบ่อันนี้อัดไปได้จังไดเอามาตินกินแซ่บเป็นคนขับแม่นบ่บักลาพาแซ่บก็นั่งทางหน้าส่วนฉันก็นั่งตักบักลาพาแซ่บทางหลังก็สิเป็นยายไอพี่มนต์แล้วก็แม่น้องออยแม่นบ่ส่วนกระโปรงทางหลังกันนั่นล่ะค่ะอีเจยก็บอกวูดดี้ชาแนลโอ้ยแต่อยากหัวคือหยังกันมาฮอดหน้างานลงรถก็ยังพากันหัวหลอกกันเนาะเฮาอัดกันมาได้จังไดว่าเลียตัวรถว่าซั่นว่าเขามาฮอดหน้างานหญิงเอ้ยถ้าได้เข้าไปในงานซ้ำพ่อ
เอา บ่ พักนี่
เอฟ ซี มาลากจากใจหลายคนแฮงพากันฮ้องเอิ้นฉันแต่โกบโกบแล้วก็พากันวางในหูบ่เอายายดูดข่อยคือเห็นเจ้าอยู่พุ่นน่ะอยู่ตลาดบิ๊กฟูดว่าซั่นว่าเอาเธอก็ไหลมันคือเธอนั่นล่ะ <laughs> บอกเลยว่าอยู่ตลาดบิ๊กฟูดนั่นน่ะ เอฟ ซี หลายคนก็ทักทายหลายบอกคักอบอุ่นมาหน้าฮ้านหมอลำแฮงอบอุ่นค่ะบอกเลยว่าบ่ได้อบอุ่นธรรมดาอบอุ่นจนฮ้อนค่ะนี่ค่ะกับแกล้มเฮาซื้อกินมื้อนี้ก็คือเขียดทอดแล้วก็ยังบ่แล้วยังบ่พอเด้พากันซื้อบักขามมีบักขามมาขายพร้อมแม่หญิงบักขามน้อยแหมแล้วก็เจ้าก็เฮ็ดแบบว่าเป็นน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บมื้อนี้พวกเฮาก็ย่างตอดตอนไหลๆมาแม่นบ่จนมาฮอดหน้าฮ้านผู้ใดบักหลาพาแซ่บนั่นล่ะเต้าหมู่มาว่าไปไปเฮาไปนั่งหน้าฮ้านว่าซั่นว่ามาฮอดหน้าฮ้านมื้อนี้หญิงเอ้ยคนหลายแฮงค่ะบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่แบบว่าอลังการงานสร้างคักแน่ขนาดกลับไปอยู่บ้านฉันก็บ่ค่อยไปเบิ่งเด้หมอลำขนาดใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่าหยังตีเลี้ยงตะลูกเนาะแต่มาละยองเบิ่งเนี่ยเปียงมามือแรกเอาให้มันคุ้มเลยค่ะ <laughs> ไปนั่งตลาดแล้วก็ได้มาหน้าฮ้านหมอลำพร้อมเป็นไดล่ะพอแต่พากันมาได้ที่ได้มองจับจองมองแล้วแม่นบ่โอ้ยนกกระย่างกับกลางปีกอีกทั่วปะนี่บอกเลยว่าม่วนบ่คักส่วนแม่ยายม่วนกับน้องอ้อยแม่นบ่จำเป็นต้องได้มาค่ะสองคนนี้นะที่จริงนั่นนะบ่ได้อยากมาเด้แต่ว่ามานํฉันไงก็ต้องกลับพร้อมกันกับฉัน <laughs> ฉันบ่พาเพื่อนเราสู่แต่เลตูนสองคนนี้แฮงแล้วอีกอย่างมื้อนี้น้องเลขาพักกาดก็บ่มาสองคนนี้ก็เลยรับหน้าที่เป็นตากล้องให้ฉันค่ะทำหน้าที่ได้ดีบ่คักโอ้ยน่ารักบ่คักเด้อบอกเลยว่าอุ้ยหมอลำมื้อนี้ม่วนแฮงดนตรีก็เล่นม่วนเทิงแดนส่งแดนเซอร์อุ้ยตื่นตาตื่นใจบ่คักพวกฉันนี่ก็คือเด็กน้อยนี่แหละหญิงม่วนคักม่วนแน่คือจังแบบว่าพ่อหมู่พ่อพวกจังซี่แหม่นกกระย่างบอกเลยว่าตอนนี้กลางปีค่ะมักม่วนแต่ว่าเต้นบ่ได้งามเด้เต้นบ่ได้แบบว่าผิวคือหมู่ดอกค่ะแต่ว่ามักเต้น <laughs> เอาย่ายแล้วเจ้าคือกินน้ำเปล่าบ่แม่นเด้นั่นฉันกินน้ำสไปร์บ่แม่นหยังดอกสูฉันก็เต็มที่มาตั้งแต่อยู่บิ๊กฟูดแล้วแหม่คือจังฉันบอกนั่นล่ะมื้อนี้ฉันเป็นปจดแล้วฉันกินเบียร์น่ะนะฉันเมาเร็วเร็วน้ำเก๊กฮวยอีหยังคือกินเมาเร็วแถวถ้าเป็นปจดน่ะสูแล้วฉันก็ย่านแหม่ฉันย่านฉันบ่ไหวฉันย่านฉันสร้างตำนานหิวปีกคืออีเจย <laughs> นั่นล่ะฉันก็เลยอยู่ไว้ฉันก็เลยแบบว่าบ่ค่อยกินที่กินน้ำเท่าใดให้มันสร้างเมากว่านี้ก่อนจะสิกินไม่จังสินะบอกเลยว่าเต้นไปได้ทีละจอกสองจอกก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปมาขอส้นแก้วน้ำมาหน้าเวทีแบบนี้แม่นบ่หญิงเอ้ยไฟมันแจ้งไฟมันสว่างค่ะ เอฟ ซี เห็นฉันเห็นมาแตะไกลพุ่นน่ะเห็นฉันหลายแห้ง <laughs> แล้วบาดที่นี่สักพักค่ะก็ได้ยินเสียงฮ้องมาแตะไกลนี่ค่ะนี่ค่ะทีมงานของเขามาสมทบอีกแล้วผู้ใดหูบ่เก่งจีระเดชค่ะมาพร้อมน้องแดงจากช่องมอเอเมตามใจสาเอาแดงมึงมาได้จังใดเมียมึงอยู่ใส แล้วก็มากับพี่เสาพี่เสาก็เป็นคนอยู่โรงงานเก่านั่นล่ะบอกเลยว่าม่วนกุบบักคักยิงเอ้ยพ่อซุ่มนี่มาพ้อกันตอนที่ถือเก้าอี้มานั่งนำฉันแม่นบ่กรีดใส่กันว้ายว้ายดีใจว่าซั่นเอาจริงๆเด้อฉันกับเก้งจิรเดชนั่นน่ะก็ได้คุยกันแต่เว้นๆแล้วล่ะเก้งก็บอกว่าฉันสิมาหน้าฮ่านเด้อเฒ่าฉันก็เลยได้บอกนางว่าฉันสิไปตลาดบิ๊กฟู้ดแต่ว่าเดี๋ยวหน้าฮ่านบ่รู้ว่าดึกๆเดี๋ยวฉันจะอาจสิไปจังซี่นะพอตามาฮอดก็ฟ้าวทักหาเพื่อนชายเลยแล้วก็ได้บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวสิไปหากันว่าซั่นว่าพอมาพ้อกันยิงเอ้ยจักอีหยังมุนอับยับซุ่มนี่ก็พากันเมาได้ทีแล้วแหมบอกเลยว่าเทิงมุนเทิงม่วนเทิงเมื่อยจักอีหยังตกตากันอยู่ แฮงเก่งจิรเดชเด้อตอนนี้ลิ้นพันกันบอกคักฉันก็คิดเป็นห่วงเพื่อนชายอยู่ได้สูมันสิกลับบ้านจังใดวะแต่ว่านางบอกอยู่ว่าโอ้ยมากับอ้ายเพื่อนอ้ายเพื่อนขับรถให้อยู่ว่าซั่นว่าเออดีมากอุ่นใจบอกเลยว่ามาหน้าฮ่านหมอลำมื้อนี้คือจังอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละหญิงมีแต่คนเข้ามาทักทายกับ เอฟ ซี นั่นล่ะบอกเลยว่าอบอุ่นบอกคักแล้วอยากสิบอกว่าน้องๆเกน้อยที่เป็น เอฟ ซี ฉันน่ะหลายบอกคักเต็มหน้าฮ่านหมอลำเลยหญิงแต่ละคนพากันเห็นฉันพากันฮ้องแตกแซวๆฮ้องตายไวๆอยู่ยายดูดยายดูดว่าซั่นว่าเจ้าคือจีเขาอยู่บ้านอยู่เจ้าคือมาฮอดระยองไวแท้ <laughs> แล้วนี่แม่นอีหยังละบาดนี่หมอลำก็ถวายบังคมอยู่เทิงฮ่านถวายบังคมทางล่างก็แม่นซุมนี่จังอีหยังสูเป็นตาย้านบ่คัก <laughs> ค่ะฉันมาเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์มื้อนี้ก็เพราะมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะมาเบิ่งผู้ใดก็นี่สาวยูริบอกอุ้ยหญิงเพิ่นงามบ่คักแล้วใดๆคือเป็นหมอลำที่เทิงสวยเทิงเสียงดีนั่นนะแล้วจากนั้นแม่นบ่เวลาประมาณตีหนึ่งกว่านี่ล่ะพวกฉันก็สิได้พากันเมือเด้แล้วก็สิพากันขึ้นรถยานพาหนะยาลิดค่ะเก้าที่นั่งคือเก่า <laughs> ระว่างนั่งรถไปแต่อยากหัวแต่อยากหัวหญิงคือตอนขี่อยู่ถนนปกติแม่นบ่ถนนมันเรียบแม่นบ่มันก็บ่เท่าใดแต่ว่าพอขี่เข้าหอฉันบาดนี่สิไปส่งยายไอหญิงเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทางนี่ก็สิเป็นเส้นทางที่ฉันเที่ยวตะกี้นั่นล่ะตอนไปเฮ็ดงานนั่นน่ะเส้นทางลัดออกหอแม่นบ่ซึ่งมันไปทางห้องแม่ยายไอหญิงมันไปบ่ได้ค่ะรถมันขูดดังควักคากมานึงโอ้ยจนได้พากันถอยกลับไปทางใหม่พู้นแหล้ว <laughs>